มีพี่ที่กำลังจะเริ่มทำสวนนะครับ สอบถามเข้ามา ปั๊มสองแรงสองนิ้วกับปั๊มสองแรงสามนิ้ว อันไหนน้ำแรงกว่ากันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาฟังสรุปกันนะครับ ผมอยากจะบอกแบบนี้เลยนะครับว่ามันแรงไม่เหมือนกัน <laughs> มันแรงไม่เหมือนกันนะครับผมแล้วแต่ว่าคุณจะหมายถึงความแรงแบบไหนนะครับผมก็อย่างแรกเลยอยากจะให้มาเทียบสเปคดูก่อนนะครับระหว่างสองตัวเนี้ยไอ้สองแรงสามนิ้วกับสองแรงไอ้กับสองแรงสองนิ้วอะนะครับผมก็คือถ้าเป็นของมิซูนะก็เทียบสเปคเป็น ดับเบิลยู ซี เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ห้า นะครับก็จะเป็นตัวนี้เป็นขนาดสองแรงสองนิ้ว ส่วนตัวนี้ ดับเบิลยู ซี แอล หนึ่งห้าศูนย์ห้า ก็จะเป็นสองแรงเหมือนกัน แต่เป็นขนาดสามนิ้วนะครับผมโอเคนะครับก็ถ้าเท่าที่เราดูนะครับกำลังมอเตอร์กำลังแรงม้ามันเท่ากันคือสองแรงม้า แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือขนาดของท่อมันไม่เหมือนกันตัวหนึ่งสองนิ้ว ตัวหนึ่งสามนิ้วโอเค ถ้าคุณหมายถึงความแรงนะครับ หมายถึงว่าน้ำพุ่งแรง หมายถึงในเรื่องของแรงดันน้ำเยอะๆ แรงกว่า ก็ต้องเป็นตัวสองนิ้ว คือ ดับเบิลยู ซี เอ็ม นะครับผม แรงดันจะได้มากกว่า เพราะปากท่อเล็กกว่า น้ำจึงออกพุ่งมาได้แรงกว่านะครับผม แต่ถ้าคุณหมายถึงว่าปริมาณน้ำที่ออกมาเนี่ยเยอะ ได้มวลน้ำเยอะๆ ส่งน้ำแบบ ห้าหมื่น หกหมื่น ลิตรนะครับผม ก็ต้องเป็นตัวนี้แหละ ดับเบิลยู ซี แอล นะครับผม สองแรงแต่เป็นสามนิ้วนะครับ ก็ปล่อยน้ำได้มากกว่า เพราะปากท่อใหญ่กว่านะครับผม จ่ายน้ำได้เยอะในเวลาเท่ากันนะครับผม สรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะครับ แบบนี้เลย สองนิ้วเนี่ยแรงดันสูงกว่า น้ำพุ่งแรง เหมาะสำหรับชาวสวน เหมาะสำหรับระบบน้ำสปริงเกอร์ มินิสปริงเกอร์ หรือว่าไปรดน้ำไกลๆนะครับผม รดน้ำเข้าหัวสปริงเกอร์ไกลๆนะครับผม สามารถใช้งานได้ดี แต่ว่ามวลน้ำก็จะน้อยนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ สามนิ้วปริมาณน้ำมาก เหมาะกับงานเติมน้ำเข้าบ่อ ส่งน้ำไปที่ไกลๆ แต่เป็นพื้นที่เรียบนะครับผม เติมน้ำที่ไกลพื้นที่เรียบแต่อยากได้น้ำเยอะๆนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะผมก็คือตัวเนี้ยมันดันน้ำขึ้นไม่สูงนะ แรงดันมันต่ำแต่มันได้น้ำเยอะ อันนี้ก็เป็นตารางขึ้นมาให้ดูสองตัวอลองดูสักตัวหนึ่ง ดับเบิลยู ซี เอ็ม หนึ่งห้าศูนย์ห้า ทำน้ำได้สูงสุด ห้าร้อย ลิตรต่อนาที ถ้าเทียบกันกับ ดับเบิลยู ซี แอล หนึ่งห้าศูนย์ห้า ทำน้ำได้มากสุดอยู่ที่ หนึ่งพัน ลิตรต่อนาที ต่างกันเท่าตัว แต่แรงดันก็ต่างกันเท่าตัวเหมือนกัน แรงดันตัวนี้ทำได้แค่ สิบหก ตัว L ทำได้แค่ สิบหก แต่เป็นตัว M ทำได้ ยี่สิบเจ็ด อ่ะ มันมันแตกต่างกันเยอะมากเลยนะครับผม ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอทิ้งท้ายนะครับ ความแรงของปั๊มนะผมมันไม่ได้ดูแค่ว่าวัตต์หรือกำลังแรงม้านะครับผม แต่ว่ามันดูในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของมวลน้ำและแรงดัน แล้วก็ความต้องการของแปลงเรานะครับผม ก็เราอาจจะดูเพิ่มเติมในเรื่องของ performance curve ปั๊มหรือสเปคปั๊มพวกนี้ได้นะครับ อย่างนี้จะเห็นเข้าใจและชัดเจนได้มากกว่านะครับผมโอเค แล้วก็ถ้าใครนะครับผมเขาอยากเข้าใจในเรื่องของปั๊มน้ำให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เลือกใช้ปั๊มยังไงให้ถูกกับสวนของเรา ไม่เปลืองค่าไฟ ไม่เปลืองค่าเงินนะครับผม ก็ อยากแนะนำคอร์สอบรมนะครับผมผมก็เปิดอบรมอยู่เป็นอบรมออนไลน์เรียนผ่านซูมนะครับผมก็เรียนทุกวันนะครับสำหรับคนที่ อยู่ทางไกลไม่สะดวกเดินทางมาก็เรียนออนไลน์ได้นะครับแล้วก็มี onsite ด้วยทุกๆสามเดือนหรือสำหรับพี่ช่างที่อยากลงติดตั้งงานกับพวกผมก็ สามารถลงติดตั้งเรียนรู้หน้างานจริงได้เลยนะครับผมโอเคก็สำหรับคอนเทนต์แบบนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเพราะว่าผมก็เพิ่งมาเริ่มทำนะครับแบบนี้ไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดียังไงนะผมก็ยังไงฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับผมหรือว่าถ้าใครสงสัยจุดไหนเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ สวัสดีครับ